Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift เป็นอยู่ใช่ไหมครับ ในส่วนนะครับข้อมูลที่เรารอคอยกันมาอย่างยาวนานครับ กับข้อมูลหลุดของ patch 3.1 เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใน patch 3.1 นี้จะมีข้อมูลอะไรหลุดออกมาบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตฝากสปอนเซอร์สักนิดหนึ่งนะครับกับ Double P Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ 100%นะครับเติมที่นี่รับรองนะครับผมว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมนะครับเพื่อนคนไหนสนใจนะครับก็สามารถไปเติมได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming โดยคนไทย สามารถเป็นเจ้าของเก้าอี้ราคาถูกคุณภาพดีพร้อมโต๊ะ gaming ได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและสำคัญนะครับอย่าลืมใช้โค้ด Tenguxjinz เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับแล้วข้อมูลในส่วนนี้นะครับมาจากช่อง Show Channel นะครับผมเป็นอีกหนึ่งช่องที่ทำข้อมูลเกี่ยวกับการหลุดข้อมูลของเกม League of Legends Wild Rift นั่นเองโดย patch 3.1 นี้นะครับผมจะมาในวันที่ 24 มีนาคมเดือนนี้นั่นเองนะครับผมช่วงประมาณปลายเดือนนะเพื่อนๆก็เตรียมตัวให้ดีเลย โดยข้อมูลในการหลุดนะครับก็มีมากมายหลายอย่างเลยนะครับโดยนะครับเราจะมาเริ่มที่ตัวของไอเทมใหม่ก่อนเลยครับไอเทมนะครับผมจะมีการหลุดมาทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนั่นก็คือ Hullbreaker และ Divine Sunderer ครับโดยทั้ง 2 ชิ้นนี้นะครับผมก็คาดการณ์ว่าจะมาเป็นไอเทมชิ้นใหม่ในเกม League of Legends Wild Rift และแน่นอนครับผมว่าไอเทม 2 ชิ้นนี้ก็มีความสามารถรวมถึงเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวมากๆเลยทีเดียวครับซึ่งเพื่อนหลายคนนะครับอาจจะไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจว่าไอเทม 2 ชิ้นนี้นะครับผมมันทำงานยังไง ถ้าเกิดจะให้พูดคร่าวๆนะครับตัวของ Hullbreaker นะครับตัวนี้นะครับผมจะให้ตัวของ Attack Damage คือพลังโจมตีให้เลือดแล้วก็ตัวของ Health Regen หรือว่าอัตราการเพิ่มเลือดด้วยนะครับแต่ความสามารถสุดพิเศษนะครับผมของไอเทมชิ้นนี้นั่นก็คือไอเทมชิ้นนี้นะครับถึงถ้าเกิดว่าเรานะครับไม่มีเพื่อนอยู่รอบตัวนะครับประหนึ่งว่าอยู่เลนบารอนอย่างเงี้ยนะครับจะทำการเพิ่ม damage โดยจะเพิ่ม damage ทั้งหมด 2 อย่างนะครับอย่างแรกก็คือตัวเราเองเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเราในการทำลายป้อมนะครับอีกอันนึงนะครับนั่นก็คือจะเพิ่ม damage ให้กับเหล่า minion ต่างๆรวมถึง super minion ด้วยให้สามารถทำลายป้อมได้แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งฟังมาถึงขนาดนี้นะครับผมก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันเหมาะกับสายดันขนาดไหนนะครับบวก damage ให้เราเนี่ยสามารถโจมตีป้อมต่างๆได้ยังไม่พอนะครับยังไปบวก damage ให้กับพวก minion ต่างๆด้วยเรียกได้ว่าสายดันที่แท้ true เลยนะครับสำหรับไอเทมนี้ส่วนไอเทมอีกหนึ่งไอเทมนะครับนั่นก็คือ Divine Sunderer ตัวของ Divine Sunderer นะครับจะเป็นไอเทมที่เพิ่มตัวของ Attack Damage หรือพลังโจมตีนะครับแล้วก็ทำให้ใช้ skill ได้เร็วยิ่งขึ้นรวมถึงบวกเลือดด้วยนะครับแต่ว่าความสามารถของตัว Divine Sunderer นะครับจะถูกแบ่งออกเป็น 2 อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับนั่นก็คือหลังจากที่เราทำการใช้ ability หรือว่าใช้ skill ต่างๆนะครับการโจมตีปกติครั้งต่อไปภายใน 10 วินาทีนะครับจะทำ damage พื้นฐานเป็นกายภาพเพิ่มเติมตามจำนวน max เลือดของศัตรูนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งโดน damage แรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นและความสามารถหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการโจมตีใส่ตัวของแชมเปี้ยนใส่ศัตรูเนี่ยก็ทำให้เรานั้นสามารถ heal กลับคืนมาได้ด้วยโดยจะ heal ตาม max เลือดของศัตรูนั่นหมายความว่าถ้ายิ่งศัตรูเลือดเยอะมากเท่าไหร่เราก็ยิ่ง heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับผมเหมาะกับแชมเปี้ยนที่เป็น fighter อย่างมากเลยครับผมเพราะว่า สามารถที่จะจัดการกับแท้งฝั่งตรงข้ามได้อย่างดี และยังไม่พอนะครับสามารถฮิวเลือดกลับคืนมาตาม max เลือดของศัตรูด้วยนะครับที่จุดนี้เองนะครับก็มีแชมเปี้ยนหลายตัวมากมายนะครับผมที่สามารถออกได้ ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากจะรู้ว่าไอเทม 2 ชิ้นนี้นะครับมีรายละเอียดอะไรยังไงแบบชัดเจนมากกว่านี้นะครับก็รอดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกออกมาอธิบายถึงไอเทม 2 ชิ้นนี้ให้ฟังกันแล้วกันนะ ต่อไปนะครับผมก็คือรายชื่อของไอเทมทั้งหมดอีก 4 ชิ้นนะครับที่จะมีการ mini rework ครับนั่นก็คือ Hextech Mega Drive Fimbulwinter Solari Charge Blade และ Dead Dance ครับโดยจะมีการ rework อะไรยังไงนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีตอน patch 3.1 ถูกปล่อยมาแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลไหนถูกปล่อยออกมาเลยนั่นเอง ต่อไปนะครับจะเป็นข้อมูลของแชมเปี้ยนใหม่ครับนั่นก็คือ Karma ที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือรูปภาพของ Karma นะครับผมที่มีการใช้สกิลซึ่งดูจากลักษณะแล้วเนี่ยอาจจะมีการ rework หรือเปล่าครับ เพราะว่าปกติแล้วตัวของ Karma ไม่ได้ใช้สกิลแบบนี้นะครับ จะเป็นการใช้สกิลแบบปกติคือเป็นการเชื่อมปกติเลย แต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีการเชื่อมแบบชิ่งกันด้วย ก็ต้องมารอดูกันอีกทีครับว่าตัวของ Karma นั้นจะมีการชิ่งสกิลอะไรยังไงนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าพูดถึงแชมเปี้ยนแล้วก็ต้องพูดถึงสกินด้วยครับ สกินของ Karma นะครับครั้งนี้ที่จะมานั่นก็คือสกิน Warden Karma ต่อด้วยสกินของ Blood Moon Chain ครับ แล้วก็จะลากยาวเกี่ยวกับสกินไปอีกเรื่อยๆเลยครับ อย่างตัวของ Fury Horn Cosplay Vega Pretty Kitty Rengar Renektoy ต่อไปเป็นสกินที่มีเฉพาะในเกม Wild Rift เท่านั้นนะครับ อย่าง Murderer Grave และ Marauder Brand Pajama Guardian Lux Pajama Guardian Adriel แหม่มาถี่จริงๆ 2 คนนี้ ต่อไปเป็นสกินของ Glorious นะครับ ซึ่ง Glorious ในปีนี้จะเป็นตัวของ Glorious Crimson Evelyn และนี่ครับก็คือภาพสกิล Ultimate นั่นเองครับ และมาถึงตัวของสกินใหม่ล่าสุดนะครับผมที่จะมีการเปิด line up ครั้งล่าสุดเลยที่เคยประกาศไปนั่นก็คือ Psychic Detective Senna ซึ่งดูแล้วน่าจะมีแต่ในเกม League of Legends Wild Rift นะครับ เฉพาะในตอนนี้นะ ในอนาคตยังไม่ทราบนะครับ และข้อมูลส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของระบบมังกรครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของมังกรต่างๆนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น Elemental Rift นะครับ ซึ่งมังกรแต่ละตัวมังกรแต่ละอันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไป มีการใส่ตัวของความสามารถวิญญาณมังกรต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับเพื่อนคนไหนไม่เข้าใจนะครับ ก็รอติดตามคลิปได้เลยนะครับ ผมจะมีการอธิบายอย่างชัดเจนว่ามังกรแต่ละตัวนะครับทำอะไรได้บ้าง และจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะ แต่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากครับ ที่ patch 3.1 นะครับ จะมีการใส่ตัวของ Elemental Rift หรือมังกรธาตุต่างๆ วิญญาณมังกรเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปครับว่าตัวของ Wild Rift เองได้มีการประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่า จะไม่มีการรองรับตัวของมือถือรุ่นเก่าๆนะ เพื่อนคนไหนสนใจนะครับ ผมก็สามารถไปอ่านข้อมูลได้นะครับ หรือว่าอ่านบนหน้าจอตอนนี้เลยก็ได้นะ ซึ่งการที่ไม่รองรับโทรศัพท์รุ่นเก่าแบบนี้ ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากครับ ที่ตัวของระบบวิญญาณมังกรจะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift ผนวกกับทางผู้พัฒนาเนี่ย ก็ได้มีการบอกอย่างชัดเจนในช่วงต้นปีว่า ระบบวิญญาณมังกรจะถูกเพิ่มเข้ามาเร็วๆนี้ และผมคิดว่าเดือนมีนาแล้วก็สมควรแล้วล่ะครับที่จะมีการปล่อยมา เรียกได้ว่าเป็น timing ที่เหมาะสมจริงๆล่ะครับ และนี่นะครับผมก็คือข้อมูลหลุดทั้งหมดนะครับสำหรับ patch 3.1 เพื่อนๆอยากให้ผมไปเจาะลึกข้อมูลส่วนไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในการนำข้อมูลต่างๆ มาเผยแพร่ให้ทุกท่านฟังกันด้วยนะครับและเพื่อนคนไหนนะครับมีความรู้สึกยังไงครับเกี่ยวกับตัวของ patch 3.1 ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับยังไงนะครับก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
Throw me in the sky, you a sweater sun shining. Oh yeah, he mad, I'm racking up white diamonds. Throw me in the sky, you a sweater sun shining.
Hold still, call like back then. Talk back till I snap back.